มันก็เศร้านะชีวิตอ่ะมันก็เดินต่อไปไม่ได้อ่ะ
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม MC เกม FC ออนไลน์ซื้อขาย IDM หรือว่า ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม RoV Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมายสนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับเพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
โอเคครับผมก็ สวัสดีครับน้องๆวันนี้ครับพี่จะเปิด ID ของลูกพี่พี่เองครับเพราะว่าพี่สั่งของกับเขาตลอดนะครับก็คือว่า ID ของคุณเทพยีใบนะครับพี่ก็ซื้อมาตลอดแหละใบร้านนี้มันดีใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับน้องชายพูดเล่นนะจัดไปครับเพื่อน 20,000 บาทแล้วกันนะวันนี้จริงๆ ID นี้เติมเป็นแสนแล้วนะอันนี้มาออเดิร์ฟให้ทุกคนดู 20,000 นะว่าแบบเฮ้ยมันยังน่าเติมอยู่ไหมหลายๆคนพูดว่ากิจกรรมนี้แม่งไม่น่าเติมแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวกูแสดงให้ดูน้องเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะละครเรื่องเนี้ยกด200ไปแล้วกัน10 ใบคุ้มไหมวะสวัสดีครับโอเคกด1ครั้งได้2 2ครั้งได้3 3ครั้งได้4 4ครั้งได้6 5ครั้งได้8ยังไงคุ้มไหมนะ โอเคผมว่ากด20น่าจะคุ้มกว่าปะหรือไม่นี่หว่า พอๆกันนี่หว่าอ่ะกดต่อกด10กด10ได้อีกหนึ่ง พี่บอลคุณเชื่อเรื่องดวงไหมเชื่อครับเพื่อนเพราะทุกวันนี้ยังไหว้พระอยู่เลยครับ ไหว้พระขอพร ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดเป้งให้ผมหน่อยนะเพื่อน การกดไลค์กดติดตามเนี่ยเป็นการสนับสนุนที่แบบไม่เสียเงินเสียทองด้วยนะครับ
ดีครับคุณผู้หญิงอย่าไปดูไอหื่นนี่เลยครับ
หวัดดีครับ โอ้โหไอ้เฮียนี่กูไม่น่าหวัดดีมึงเลยเนาะน้องดูพี่ได้ครับดูพี่ได้พี่ก็เป็นคนธรรมดาหวัดดีทุกคนนะครับเพื่อนผมว่ากด200แม่งเป็นแล้วกันเสียเวลากด200ได้10ผมว่ากดยี่แม่งคุ้มกว่าวะ รู้สึกว่ากดยี่เหมือนจะคุ้มกว่าไหมใช่ไหมทุกคนหรือว่าพอกันวะเนี่ย พอๆกันแหละมั้ง หนูเพิ่งหัดเล่นค่ะ เติมเกมนี้เยอะไหม ทีมมูลค่าเท่าไหร่ละคะ ไหนบอกพี่สิโอ้ยเมื่อกี้การ icon 2ใบเลยนะ
ตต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 
อ่ะกด200กด200เอาใจน้องๆหน่อยนะกด200กด100นะอ่ะกด100เอาใจน้องอ่ะได้มา100กว่าตั๋วมึงคิดดูดิเติมไป 100,000 บาทยังไม่ติด top 10อ่ะแสดงว่าหน้าเนี้ยเติมกันเกินแสนหมดทุกคนแต่อันเนี้ยหลายแสนพวกเนี้ยพวกหน้าแรกเนี่ยน่าจะหลายแสนนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือแบบหลัก150,000 200,000ขึ้นอ่ะตรงเนี้ยผมดูทรงละชิมเติมกันหนักไป ติดไป โอ้โหแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการนี้ไม่ได้ดีนักหรอกแตกไปก็ไม่เสียดายอ้ออ้อ เฮ้ยกูไม่ตลกแล้วโอ้โหแตก3รัวแตก3รัวน่าจะใช่ครับคุณฮาวทู โอเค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 ติดโยติดโย มีคนบอกตรงนี้ไม่คุ้มจะคุ้มข้างในโอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ยอ๋อกดไม่โดนกดไม่โดน <laughs> หยอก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 นะหยอกนะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้กัน7ตัวนะมาครับน้องรักของพี่ 20,000 บาทรัฐบาลไทยที่พี่กดไปนะครับตอนแรกมี1369นะครับได้ประมาณ400,000 ล้านนะครับเฮ้ยเงินเอ็มสูงนะมาเพื่อนเอาใบไหนก่อนดีเอาออเดิร์ฟธรรมดาธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มใครเข้ามาเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดติดเป้งด้วยนะครับเพื่อนไปครับกดที่คำว่าชิ้นเหมือนพวกมึงอ่ะอ้วนจนเป็นหัวลูกชิ้น <laughs> โอเค วิกเตอร์โอซิมเฮง ใช่ไหมวะโอซิมเฮง20,000 M เก่งยับให้หนึ่งแบงค์แดงมึงไม่ให้กูหรอกคนให้เขาไม่พูดหรอกคนให้เขาให้มาแล้ว เขาไม่โม้กันหรอก ไปครับ icon 110โอ้โหโดอ้วนอะดิอย่างเงี้ยไฟอย่างเงี้ยซีดานอะดิอย่างเงี้ยเทเซเก้อะดิอย่างเงี้ยกะโหลกเลยองลีโอเคองลีองลีองลีเธอก็ไม่ถึงหมื่น โอเคโอเคเดามั่วไปหมดโอ้โหกูจะหลุด เฮ้ยโอเค ไฟมาอิตาลี CB ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง โอ้โหเฮียเน็ตตุย นึกว่ามาดินี่จะให้ปล่อยดักไว้ซะต่ำเนี่ยเอ้ยอีหนูริชาลีซอนเองดักซะต่ำเลย ให้พี่เขาหน่อยสูงอ่ะ ไม่แล้วหญิงจริงหรือเปล่าเกิดหญิงจริงเดี๋ยวพี่ซื้อสูงให้แล้วว่าปล่อยต่ำให้ได้เลยพี่ไม่ได้บ้าผู้หญิงนะแต่ว่าพี่เข้าใจว่าผู้หญิงบางทีเกมเรามันน้อยผมก็เลยอยาก support คนที่เป็นผู้หญิงในการเล่นเกมเราเข้าใจปะ เกมเราคนน้อยอยู่แล้วแล้วยิ่งผู้หญิงเนี่ยไม่มีน้องนะครับเราต้องรักษาไว้นะครับเปิดไปเลย8ใบรวด8ใบ เฮ้ย เฮียหมดเลย ใบนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็เอาจริงกิจกรรมเนี้ยการ์ดน้อยมาก นะครับต้องบอกก่อนว่าการ์ดน้อยมากเปิดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเนี่ยผมเปิดไม่ถึง10นาทีอ่ะ 20,000 บาทก็จะหมดละ นะครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อนนะอันเนี้ยถ้าเกิดเปิดเยอะๆ200กว่าใบเนี่ยไว้เดี๋ยวว่างๆผมมานั่งเปิดนั่งเลียจะมี TY หลักหลุดมาเพราะฉะนั้นไปครับเพื่อนกดที่คำว่าชิ้น ปั๊บเป้ ปั๊บเป้มานั่งตีบวก5เลย ปั๊บเป้มานั่งตีบวก5เลยเพื่อน ปั๊บเป้โอเคเอา เตลเหรอ ตัวกากเลย มาไม่ทันตอนเติมเงินเติมอีกรอบนี่กูเปิดอยู่นี่ไงเพื่อนจัดไปครับน้องใบที่2ปั๊บเป้มานั่งตีบวก5 บัปเป้มานั่งตีบวก5ซาร่าเฮ้ยแพงวะ หยิกหย่อยหมอยซาร่าน้องครั้งแรก เฮ้ย17โอเค100,000 100,000ดูว่าแพงนะหยิกหย่อยหมอยซาร่านะหยิกหย่อยหมอยซาร่าหยิกหย่อยหยิกหย่อยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวเปิดไปเอ้ย เอาเชี่ยผมลืมการ์ดเต็มโทษทีโทษทีเผลอเลอเผลอเลอเผลอเลอเดี๋ยวต้องไปเคลียร์การ์ดอีก อ่ะไม่เป็นไรตีเลยซาร่าอุ้ยพลังมันเยอะไป เดี๋ยวขอเคลียร์นักเตะสักครู่นะทุกคนอุ้ยได้เบนมาครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องซัดบวก8กันละบวก8มี2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9เพ้อละอันนี้กูเพ้อ ใบแรกครับเพื่อน ไอ้แน็ก ไอ้นิกกี้เพื่อน ถามคนใน stream กูเรื่องนักเตะแม่งโม้นั่นแหละอย่าไปเชื่อมัน โอเค เตโอบวก8เตโอบวกเอ้า ทำไมเป็นครับเตโอไม่ให้ CB หรอ เปิดไปเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลยเดามั่วไม่ได้ดิ SPL โอ้โห ดีๆมาสักใบดิ
หนูเหลือแค่นี้จริงๆคะ ตั้งแพงกว่าราคากลางนิดนึงริชา SPL บวก8ซื้อตอนมีคนขายต่ำแต่ไม่ทันคะ
อ๋อน้องเขาเหลือแค่นี้เขาเป็นผู้หญิงมึงขายเขาหน่อยไหม
การ์ด RTN บวก8ถ้าออกตัว 20K โอน 10 แบงค์แดง
ออกตัว 20K คือเท่าไหร่ 20K นี่คือตัวแบบไหนเพื่อนคือขายนอก 20K มีตัวอะไรบ้าง โอเคไฟมา เยมัน โหนอยเออร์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 ดีอยู่นอยเออร์ดีอยู่ โอ อูลิกอูไล2 ล้านล้านให้ 2,000 จะถึงไหมนะเพื่อนกูจะหลุดไอที กูจะรั่วเฮ้ย LN โอเค ฝรั่งเศส CB ฝรั่งเศสวาลานเอ้ยไม่มีปีนี้ โอ้ยเชี่ยไม่บุกไป บอง มึงดูดิน้องเหมือนบุญมีแต่กำบังอ่ะอันนี้ ID ใคร ID ของลูกพี่พี่เองครับเขาเป็นเอเย่นครับเขาชื่อว่าเทพยีใบนั่งยีอยู่ที่บ้านอะไรอ่ะ ไปครับ 22U ไปครับ 22U โอเค สวยสุดโอเคฮุบไปข้างในฮุบฮุบไปข้างในฮุบ ดีๆมาหน่อยดิวะเอ้ยฮอยลุนเหรอหน้าแม่งโคตรเหมือนฮอยลุนเลยว่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ฮุบเข้าไป 22U ฮุบเข้าไปฮุบ ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะโอ้โหไม่มีไฟให้ลุ้นเลย โอ้โหเฮีย กูรัวเลยโอ้โห โอ้โห ขอบคุณนะเพื่อนไปเปิดเลย เปิดเลย BTB เหรอ ใช่ไหมโอเค กุลิต LW ไม่ใช่ ใครวะยอนครับ โลคาเตลี่เฮ้ยไม่ใช่โลคาเดียโลคาเดีย จัดไปครับเพื่อนเปิดไป โอ้อีแบบ ยาว มันก็เศร้านะชีวิตอ่ะมันก็เดินต่อไปไม่ได้อ่ะมาน้องเหลือ6ใบสุดท้ายแล้วนะครับเราจัดกันเลยแล้วกันจัดไปเปิดเลยไม่ต้องอธิบายแล้วครับเปิดเลยเปิดเลย22 ยู ขอกดที่คำว่าชิ้นแล้วกันไปเพื่อนกดที่คำว่าชิ้น ไม่มีอะไรมากคำว่าชิ้นกดได้ไฟมาหน่อยไฟโอเคลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ วิกเตอร์โอซิมเฮนถ้าเกิดบวก8โอซิมเฮนผมว่ามันก็ไม่แย่นะบวก8โอซิมเฮนผมว่ามันก็ไม่แย่นะโอเค โอเค มาครับเพื่อน4ใบท้ายเหลืออีก4ใบแล้วนะเพื่อนนะ มาครับ ขออนุญาตกดที่เลข1นะครับจากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ อะไรอ่ะกูว่ากูหลอนครับหวัดดีครับ
ที่บอล
หวัดดีครับน้องเบคเซินเจิ้นของพี่แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งแบงค์แดงพี่ไม่นับว่าเองเป็นน้องพี่ถือว่าเป็นคนรู้จักแล้วกันแต่ตอนนี้การ์ดกากแล้วอ่ะกดเลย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  โห SPL วีนี้ป่ะ ใครวะ ใครวะ โอเค อาลูโจโอเค อาลูโจเกือบ300,000เฮ้ยเกือบ400,000แต่จริงๆแล้วอาลูโจน่าจะขายสูงได้นะน่าจะ400,000โอเค มาครับเพื่อน2ใบทายนะครับ2ใบทายนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจัดให้พี่ดูละกันพี่อยากได้2ล้านล้านหรอเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวขอคัดสักครู่นะ8ตัวบนเนี่ยถ้าเกิดตัวไหนออกสักตัวหนึ่งอ่ะผมบอกเลยเดี๋ยวกูย้อมหัวทองเลยเดี๋ยวกูย้อมหัวทองเลยอ่ะกูรวมพวกนี้ก็ได้อ่ะ10 11ตัวเนี่ยถึงกุลิตอ่ะเนี่ยตั้งแต่มัทเทอุสถึงกุลิตอ่ะกูย้อมหัวทองเลยเนาะเหม็นออนไลน์ที่อะไรล่ะแค่ใบทายมึงเหม็น เขาเรียกเป่ามนแบบอาจารย์แมนวนวนวนแล้วก็เป่าแล้วก็เลีย เฮ้ย กองหน้าเฮ้ยกุลิตกองหน้าปีเนี้ยกุลิตกองหน้าปีเนี้ย กุลิตไม่ใช่กองหน้าหรอกุลิตตำแหน่งไหนวะ CF ไอสัตว์แม่งกูนึกว่า SP กูจำผิดแม่งกูเอา8ใบบนกูได้8ใบล่างใบท้ายเพื่อนจบไม่จบวัดกันตรงนี้จัดไปครับรอเมาส์หายหายสิ ไปครับใบสุดท้าย เฮ้ย เยอรมัน เฮ้ย หรือว่า ไอ้เหี้ยนึกว่ามาเทอุส ไม่ใช่มาเทหรอไอ้เหี้ยคนในแชทกูเฮ้ยเต็มไปหมดนะคนในแชทกูแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเลยนะไอ้ชี้มาเทอุส CDM ไอ้ควายเอ้ยมั่วไปหมดกู สภาพนะครับได้8ใบล่างหวัง8ใบบนได้8ใบล่างทุกตัวมัดเทโรส